สวัสดีครับพ่อกับบ่าวตั้งกินแซ่บพี่น้องอู้ นั่งกินข้าวกลางแดดพี่น้อง <laughs> ก็ปั่นปิ้งปลาดุกกับตำบักถั่วพี่น้องผักหลายๆมาพี่น้องไหมต้องเมาหลายใหญ่ห้างโอ้โหแดด หน้าผากเหลี่ยมภาพเลยบาน มาพี่น้องมา โอ้ยล่ะ อืมพี่น้องพวกเราอุ้ย อืม ปิ้งปลาดุกกับตำบักถั่วมันสุดยอดพี่น้อง อือหือ อืม แดดก็ไล่ อืม อือหือ อืมแซ่บพี่น้อง อืม ปลาดุกบ่มีข้าวเลย ไก่กับพวกไก่พี่น้อง อืม ฝีมือเชฟมิชลิน อือหือ อืม อืม ตำถั่วก็แซ่บ ขอยาวๆเลยพี่น้องมื้อนี้แซ่บ อืม อื้อหือ โคตรแล้ว ปลาดุกเลี้ยงสีข้าวพี่น้อง บ่มีข้าวเลยหอม อื้อหือเนี่ย โอ้ จานจะบ่อยเฮีย อืม สิมีคนเบิ่งเฮาฮอดฮอดเวลานี่บ่นอ อืมพี่น้อง แซ่บมาก หอม หอมตะไคร้หอมเครื่องเทศ เครื่องหมัก อืม อืม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวตั้งน้องฝากไว้ทำเหนียวกัน อิ่มแล้วบ่ไหวเบิดหาโต <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย